ห้าคนกำลังหางู
ตูดน้ำตกกินรี
เพื่อเอามาทำกินเป็นอาหาร พอกคกลุ่มนี้เห็นท่านก็โกรธเพราะพวกเขาถือว่า ขณะกำลังล่าสัตว์แล้วมาพบพระภิกษุนี้จะทำให้ขัดลาภ
น้ำตกกินรี
อ่าเมืองในหุบเขาเนาะเนาะ
ล่าสัตว์ไม่ได้ พอกคห้าคนก็หาเรื่องกับท่านอีกโดยกล่าวหาว่าท่านเป็นพระ
ก็ปิดเป็นเวลายังยังประมาณยี่สิบนาทีแล้วค่ะ
ไม่มี บอกแม่เขาจะปิดแล้วอีกยี่สิบนาทีรีบมา
ยี่สิบนาทีปิดแล้วน้อง จริงๆ
อีกยี่สิบนาทีเขาจะปิดแล้ว
เดี๋ยวน้องไม่ได้ไปชมข้างในอีกเสียดาย
นี่ขนมลานะลี
ใช่ เดี๋ยวมาชิมนะชิมเลยก็ได้
ไปไปไหว้พระก่อนอีกยี่สิบนาที
ไปไปไหว้พระก่อนไม่ใช่พี่ไล่อะไร
ไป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 
ค่ะยี่สิบนาทีก็ปิดแล้ว
ครับครับว่าไงครับ
ค่ะค่ะ
ไปเดินไปหาแม่เร็ว
ก็ขอบอันนี้
น้องรับดอกไม้ไหมครับ
โอเคครับไปไหว้พระก่อนครับ
ทีนี้จะรวบรวมทัวริโอทั้งหมดดีว่าตอนนี้มี
ทองอันนี้เป็นทองแท้ ทองอันนี้เป็นทองแท้ที่ทำมาเป็นเงิน
ไปน้องนะ ไปน้อง
อันนี้ก็เก้าหกสิบบาทค่ะ เอาสอง เอาสองแพ็คนะ โอ้ไม่เป็นไรลูกโอ้ พี่กันลูกผมก็จะได้ ไม่เป็นไรเนาะ มันหลบวนหมด ไม่เป็นไรอย่าเอาเลยเอาที่สวยๆดีกว่า
วันที่เก้าเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมพักอยู่ที่ ที เอส Terrace House การกินข้าวจากเก็บภูมิกินข้าว นี่นอนห้องนี้ครับ แก้มกันนอนอยู่ห้องนี้ นี่ครับโอ้โหเย็นนี่เปิดทิ้งไม่ถูกเขาชอบเย็นเย็น เปิดแอร์ดีกว่า
อยากซักผ้าพ่อ
ใช่ ก็ คือที่เนี่ยเห็นเขาต่อคิวซื้อไอ้ข้าวหมกไก่กันก็เลยซื้อข้าวหมกไก่มาแล้วก็กลัวว่าไม่รู้เด็กจะกินอะไรกันก็เลยซื้อ ไก่ทอดมาด้วยครับไก่ทอดสิชลฮะตลาดเทวดา แล้วก็เดี๋ยวดูครับว่า
ไปนั่งข้างนอกก่อน
เด็กเด็กจะชอบอะไรมากกว่ากันนะ
ไปนั่งข้างนอกก่อน หรือไม่เอาเวฟดีไหมเวฟมันอุ่นนิดนึงดีไหมพ่อ
นั่งไหนลูก
เออเวฟ
แล้วแต่เออเว็บเออเว็บก็ได้
เวฟกล่องสปอร์ต
นั่งไหนแก้มข้างนอกนู้นเหรอโอเคได้ได้ได้
หน้าทีวีจ้ะ
ได้แต่แล้วแต่สะดวก
หน้าทีวีหน้าทีวี
ก็ในแต่ละวันก็จะมากินข้าวกันแบบนี้ฮะ ซื้อไก่ทอดมาซื้อข้าวหมกใครชอบอะไรก็กินอย่างนั้นข้าวหมกร้อนๆก็เวฟกินฮะเก็บภูมิกินข้าวหมกครับรู้สึกวันนี้นาลีกินข้าวหมกแก้มการกินไก่ทอด เมื่อวานซื้อมาน้อยไปหน่อยวันนี้ซื้อแก้แค้นครับไก่ทอดทั้งหมดเนี่ย ซื้อมาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทราคาก็ไม่แพงนะไก่ชิ้นชิ้นละสิบบาทนะนี่ แล้วข้าวหมกไก่ห่อละ สามสิบบาทพิเศษสี่สิบก็พิเศษมาสี่สิบ อาหารที่นี่ไม่แพงครับโอเคเลย
Oscar, Vera.
Where do you guys live?